สวัสดีครับทุกท่าน เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กลัวว่าจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทั้งที่ปัจจุบันของเราก็ยังดำเนินอยู่ดีๆ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่มีอะไรแน่นอน ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้ใจเราวิ่งตามความกลัว อยากควบคุม อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่ยิ่งพยายามเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเหนื่อย และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจกับความทุกข์ประเภทหนึ่ง ที่แทบทุกคนบนโลกนี้ต้องเผชิญ นั่นคือ ความทุกข์ที่เกิดจากความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ความกลัวนี้มีพลังมหาศาล จนสามารถทำลายความสุขในปัจจุบันของเราได้อย่างสิ้นเชิง แม้ว่าสิ่งที่เรากลัวนั้นจะยังไม่เกิดขึ้นจริงสักนิดเดียว เราต้องเข้าใจก่อนว่า ความกลัวต่อสิ่งที่ยังไม่มาถึงนี้ ไม่ใช่อะไรที่ผิดปกติ มันเป็นนกลไกธรรมชาติของสมองมนุษย์ ที่พยายามปกป้องเราจากอันตราย สมองของเราถูกออกแบบมา ให้คิดล่วงหน้า วางแผน และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้น แต่ปัญหาคือ เมื่อเราไม่มีสติควบคุมกลไกนี้ กลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรมานตัวเราเอง ลองนึกภาพคนที่ยืนอยู่บนสะพาน ใต้สะพานมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลผ่าน น้ำในจุดที่เขายืนอยู่นั้นใส ไหลเย็นสบาย ไม่มีอันตราย แต่เขากลับไม่ได้มองลงไปที่แม่น้ำข้างใต้ตรงนี้ เขาเลือกที่จะมองไปที่ปลายน้ำไกลออกไปหลายกิโลเมตร จินตนาการว่าที่นั่นอาจจะมีน้ำวน มีหินแหลม มีกระแสน้ำเชี่ยว แล้วเริ่มกังวลว่าถ้าตัวเองไปถึงที่นั่นจะเป็นอย่างไร ทั้งที่เขายังไม่ได้เดินจากสะพานแห่งนี้ไปไหนเลย และที่สำคัญเขาอาจจะไม่เคยไปถึงจุดนั้นด้วยซ้ำ แต่เขาเลือกที่จะทุกข์กับมันตั้งแต่ตอนนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ สำเร็จด้วยใจ พระดำรัสนี้บอกเราว่า โลกที่เราอาศัยอยู่ ความสุขความทุกข์ที่เรารับรู้ มันเกิดจากใจของเราเป็นหลัก ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก หากใจของเราสร้างเรื่องราวแห่งความกลัวขึ้นมา เราก็จะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความกลัว ถึงแม้ว่าในความเป็นจริง จะไม่มีอันตรายใดเกิดขึ้นเลยก็ตาม ความจริงที่เราต้องเผชิญคือ ความกลัวในอนาคตไม่ได้มีอยู่จริงในโลกภายนอก มันมีอยู่จริงเพียงแห่งเดียว นั่นคือในความคิดของเราเท่านั้น เรื่องที่เราเป็นห่วง ฉากที่เราจินตนาการ คำพูดที่เราคาดเดาว่า คนอื่นจะพูดกับเราในภายหน้า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นภาพที่ใจของเราวาดขึ้นมาทั้งสิ้น บางที ภาพนั้นอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย แต่เราเลือกที่จะทุกข์กับมันตั้งแต่วันนี้ ถ้าเราลองสังเกตตัวเองอย่างละเอียด จะเห็นว่าความทุกข์ส่วนใหญ่ในชีวิตเรา มาจากสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ไม่ใช่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริง ในขณะนี้ ตอนนี้ที่เรานั่งฟังเรื่องราวนี้อยู่ ถ้าเราดึงสติกลับมาสำรวจตัวเองจะพบว่า ตอนนี้ไม่มีอันตรายใดเกิดขึ้น ไม่มีใครทำร้ายเรา ไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงกำลังเกิดขึ้น ร่างกายเรานั่งอยู่ได้สบาย ลมหายใจเข้าออกเป็นปกติ แต่ถ้าเราปล่อยให้ใจเราวิ่งไปในอนาคต มันก็จะหาเรื่องมาทำให้เรากลัว ทำให้เราวิตกกังวล และทำให้เราทุกข์ได้ทันที ผมอยากให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่า กี่ครั้งแล้วที่สิ่งที่เรากลัวจนนอนไม่หลับ กลายเป็นว่าไม่เคยเกิดขึ้นจริง กี่ครั้งแล้วที่เราเสียเวลาไปกับความกังวลหลายวัน หลายเดือน แต่สุดท้ายสิ่งนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด หรือบางทีมันก็ไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำ เราเสียเวลาชีวิตไปกับการทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีตัวตน ถ้าเราลองหยุดแล้วนึกย้อนกลับไป จะพบว่า ชีวิตที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยเรื่องที่เรากังวลมากมาย แต่สุดท้ายกลับไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด สมัยเรียนหนังสือ เรากลัวว่าจะสอบไม่ผ่าน กลัวว่าจะเรียนไม่จบ กลัวว่าจะหางานไม่ได้ แต่ท้ายที่สุดเราก็ผ่านมาได้ทั้งนั้น เมื่อเริ่มทำงาน เรากลัวว่าจะทำงานไม่ได้ กลัวว่าหัวหน้าจะไล่ออก กลัวว่าจะอยู่ไม่รอด แต่เราก็ยังอยู่ได้จนถึงวันนี้ บางทีเราอาจผ่านเหตุการณ์หนักๆมาบ้าง แต่สิ่งที่เราเจอจริงๆ มักจะไม่ได้เลวร้ายเท่ากับที่เราคิดไว้ในหัว นี่คือบทเรียนสำคัญที่ชีวิตพยายามสอนเรา แต่เรากลับไม่ค่อยเรียนรู้ เราใช้ชีวิตแต่กับการกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด แทนที่จะใช้เวลานั้นอยู่กับปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ที่มักจะวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งท่านไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ควรทำอย่างไรจึงจะหมดความกังวล พระพุทธเจ้าตรัสถามกลับไปว่า สิ่งที่ท่านกังวลนั้นมันเกิดขึ้นแล้วหรือยัง พระภิกษุรูปนั้นตอบว่ายังไม่เกิดขึ้นพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ถ้ายังไม่เกิดขึ้นเหตุใดท่านจึงทุกข์กับมันในเวลานี้ ให้ท่านดูแลปัจจุบันให้ดี เมื่อปัจจุบันดีแล้ว อนาคตก็จะดีตามไปเอง คำสอนนี้ตรงไปตรงมาและลึกซึ้งมาก ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อนาคต แต่ปัญหาคือ เรากำลังทอดทิ้งปัจจุบันเพื่อไปวิตกกังวลกับอนาคต เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ งานที่ทำก็ไม่มีคุณภาพ ความสัมพันธ์ก็ไม่ลึกซึ้ง ความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่อยู่รอบตัวเราก็มองไม่เห็น เพราะสมองเรายุ่งอยู่กับจินตนาการเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการสอนเราคือ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน สติคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ในการจัดการกับความกลัว เพราะเมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว อันตรายที่เรากลัวนั้นไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน มันอยู่ในอนาคตที่เราคิดขึ้นมา ลองนึกภาพว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทาง ถ้าเรามีสติเดินไป มองดูต้นไม้ข้างทาง ฟังเสียงนก รู้สึกถึงลมที่พัดมา เราจะเดินไปได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าเราไม่มีสติเดินไป แต่ใจวิ่งไปคิดว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรรออยู่ จะดีหรือจะร้าย เราก็จะเดินไปด้วยความกลัว ด้วยความกังวล แม้ว่าเส้นทางที่เรากำลังเดินอยู่นั้น จะปลอดภัยดีก็ตาม นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับการฝึกสติมาก สติคือเครื่องมือที่ช่วยให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ช่วยให้เราเห็นความจริงว่าตอนนี้เราปลอดภัย ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อนาคตที่เรากลัวนั้นเป็นเพียงภาพที่ใจสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ความจริง แต่การมีสติไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่คิดถึงอนาคตเลยหรือไม่ วางแผนอะไรเลย การคิดล่วงหน้าและการวางแผนเป็นสิ่งที่ดี แต่มันต่างจากการวิตกกังวล การวางแผนคือการใช้ปัญญาคิดในปัจจุบัน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต แต่การวิตกกังวลคือการปล่อยให้ใจวิ่งไปกลัวในอนาคต โดยไม่มีสติควบคุม ความแตกต่างคือเมื่อเราวางแผน เราคิดแล้วทำ ทำเสร็จแล้วก็วางใจ แต่เมื่อเราวิตกกังวล เราคิดไปคิดมา คิดซ้ำคิดซาก แต่ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ทำให้ตัวเองทุกข์ไปเปล่า การวางแผนทำให้เรารู้สึกมั่นใจและพร้อม แต่การวิตกกังวลทำให้เรารู้สึกกลัวและไม่มั่นคง พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้เรามีอัปปมาทะคือ ความไม่ประมาท หมายถึงการตื่นตัวระมัดระวัง และรับผิดชอบในปัจจุบัน ไม่ใช่ไปกลัวอนาคต เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดี ทำงานที่มีอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ใช้ชีวิตแต่ละวันอย่างมีสติ อนาคตก็จะดีขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าต้องการให้เราเข้าใจ การเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต ไม่ใช่การไปกลัวอนาคต แต่คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความกลัวในอนาคตนั้นเกิดจากความคิดของเรา คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะทำอย่างไรกับความคิดเหล่านี้ เราจะหยุดมันได้อย่างไร ความจริงก็คือ เราไม่จำเป็นต้องหยุดความคิด และเราก็ไม่สามารถหยุดมันได้ด้วย การพยายามหยุดความคิดเหมือนกับการพยายามห้ามคลื่นในทะเลไม่ให้เกิดขึ้น มันเป็นไปไม่ได้ และยิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราเครียดมากขึ้นเท่านั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเราไม่ใช่การหยุดความคิด แต่คือการไม่ไปยึดติดกับความคิด นี่คือความแตกต่างที่สำคัญมาก ความคิดจะเกิดขึ้นเสมอ มันเป็นธรรมชาติของจิตใจ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะเชื่อมันหรือไม่ จะติดตามมันไปหรือไม่ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการ หรือการคิดอย่างแยบคาย คือการรู้จักพิจารณาความคิดของตัวเองอย่างชาญฉลาด เมื่อความคิดเรื่องความกลัวในอนาคตเกิดขึ้น แทนที่เราจะเชื่อมันทันที เราหยุดแล้วถามตัวเองว่า นี่เป็นความจริง หรือเป็นแค่ความคิด สิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วจริง ๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่ฉันกำลังจินตนาการ เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง พลังของมันก็จะเริ่มลดลง เราจะเห็นว่าความคิดส่วนใหญ่ที่ทำให้เรากลัวนั้น ไม่ได้มาจากความจริง แต่มาจากจินตนาการ มาจากประสบการณ์ในอดีตที่เราเอามาคาดเดาอนาคต มาจากเรื่องเล่าที่คนอื่นบอกเรา มาจากข่าวสารที่เราเห็น แต่ไม่ได้มาจากสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงในตอนนี้ มีคนเคยถามพระอาจารย์รูปหนึ่งว่าทำไมเราถึงกลัวอนาคต พระอาจารย์ตอบว่า เพราะเราไม่อยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจว่างมันก็จะหาอะไรมาคิด และสิ่งที่มันชอบคิดที่สุดคือ เรื่องที่ทำให้เรากลัวทำให้เราวิตกกังวล เพราะมันคิดว่ากำลังช่วยเราเตรียมตัวรับมือ แต่ความจริงมันไม่ได้ช่วยอะไร มันแค่ทำให้เราทุกข์เท่านั้น นี่คือเหตุผลที่การฝึกสติจึงสำคัญมาก สติคือสิ่งที่ช่วยให้เราจับความคิดได้ทัน ก่อนที่มันจะพาเราหลงไปในโลกของความกลัว เมื่อเรามีสติ เราจะรู้ทันทีเมื่อใจเริ่มวิ่งไปคิดเรื่องอนาคต เราจะสามารถดึงมันกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ การฝึกสตินั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด วิธีที่ง่ายที่สุด คือการรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจ เมื่อเราสังเกตลมหายใจเข้าออก เราจะอยู่ในปัจจุบันทันที เพราะลมหายใจเกิดขึ้นได้เฉพาะในปัจจุบันขณะเท่านั้น เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกว่าความกลัวกำลังมา ให้หยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆ รู้สึกตัวกับลมหายใจนั้น ใจจะค่อยๆสงบลง ความกลัวจะค่อยๆจางหายไป อีกวิธีหนึ่งคือ การรู้สึกตัวอยู่กับสิ่งที่กำลังทำในตอนนี้ ถ้ากำลังกินข้าว ก็รู้สึกตัวว่ากำลังกินข้าว สัมผัสรสชาติของอาหาร กลิ่นของมัน เนื้อสัมผัสของมัน ถ้ากำลังเดินก็รู้สึกตัวว่ากำลังเดิน รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ความเคลื่อนไหวของร่างกาย เมื่อเรามีสติอยู่กับการกระทำในปัจจุบัน ใจจะไม่มีโอกาสวิ่งไปกังวลเรื่องอนาคต การมีชีวิตอย่างมีสตินี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นคนไม่คิดอนาคตหรือไม่วางแผน แต่มันหมายความว่าเราจะวางแผนด้วยความสงบด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความกลัว เราจะเตรียมตัวอย่างรอบคอบ แต่ไม่ใช่วิตกกังวลจนไม่สามารถใช้ชีวิตในปัจจุบันได้ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เราจะพบว่าอนาคตที่เรากลัวนั้น ส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง และแม้ว่ามันจะเกิดขึ้น เราก็จะมีกำลังใจและปัญญาที่จะรับมือกับมันได้ดีกว่าตอนที่เราวิตกกังวล เพราะพลังงานของเราไม่ได้ถูกสูญเปล่าไปกับความกลัวอีกต่อไป เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความกลัวมาจากความคิด และเราสามารถใช้สติจัดการกับมันได้คำถามต่อมาคือ แล้วในชีวิตจริง เราจะนำสิ่งนี้ไปใช้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากกับความไม่แน่นอนที่มากมาย สิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจคือ ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรคงที่ถาวร ความไม่แน่นอนนี้เองที่เป็นแหล่งกำเนิดของความกลัว เพราะเราไม่สามารถควบคุมอนาคตได้อย่างสมบูรณ์ แต่ความจริงอีกข้อหนึ่งก็คือ ความไม่แน่นอนนี้เองที่เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกัน เมื่ออนาคตไม่แน่นอน มันก็หมายความว่าสิ่งที่เรากลัวนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้น สิ่งที่ดีกว่าที่เราคาดหวังอาจจะเกิดขึ้นได้ เราไม่รู้ และนั่นแหละ คือความหมายของคำว่าไม่แน่นอน มันอาจจะดีหรือร้าย เราไม่รู้ แล้วทำไมเราถึงเลือกที่จะคิดแต่เรื่องร้ายล่วงหน้า ลองมองดูชีวิตที่ผ่านมาของเราเอง ครั้งแล้วที่สิ่งที่เราคิดว่าร้ายกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ดี งานที่เราคิดว่าจะไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ได้ ความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าจะไม่ได้ผล แต่กลับดีกว่าที่คิด หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นความล้มเหลว กลับกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญที่นำพาเราไปสู่ความสำเร็จในภายหลัง นี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับ ยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ไม่ใช่ด้วยความท้อแท้ แต่ด้วยความเข้าใจและความเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็สามารถรับมือกับมันได้ เพราะเราได้ผ่านมามากมายหลายอย่างแล้ว และเรายังอยู่ตรงนี้ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างคนเดียว แต่หมายความว่าความมั่นคงที่แท้จริงของเราไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก ไม่ได้อยู่ที่อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งภายในของเราเอง อยู่ที่ความสามารถในการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ ความกลัวต่ออนาคตจะเริ่มลดลง เพราะเรารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เรามีพลังที่จะเผชิญกับมันได้ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างล่วงหน้า ไม่จำเป็นต้องควบคุมทุกอย่าง เราแค่ต้องมั่นใจในตัวเองว่า เราจะรับมือได้เมื่อถึงเวลานั้น นี่ไม่ใช่การคิดบวกแบบไม่มีเหตุผล แต่เป็นความเชื่อมั่นที่มาจากการมองเห็นความสามารถของตัวเอง มาจากการตระหนักว่าเราผ่านอะไรมามากมายแล้ว และเรายังอยู่รอด ยังเดินหน้าต่อไปได้ ในทางปฏิบัติเมื่อความกลัวเกี่ยวกับอนาคตเกิดขึ้น เราสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง หยุดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกลัวนี้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง คำตอบมักจะเป็น ยัง เพียงเท่านี้เราก็จะเห็นว่าเรากำลังทุกข์กับสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง สอง ถามตัวเองว่า ถ้ามันเกิดขึ้นจริง ฉันจะรับมือได้หรือไม่ ส่วนใหญ่คำตอบคือได้ อาจจะไม่ง่าย อาจจะต้องปรับตัว แต่เราก็รับมือได้ เราเคยผ่านอะไรที่ยากลำบากมาแล้ว และเรายังอยู่ตรงนี้ได้ สาม กลับมาที่ปัจจุบันแล้ว ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันควรทำอะไร บางทีคำตอบคือทำงานที่มีอยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ห้า พักผ่อนให้เพียงพอ หรือใช้เวลากับคนที่รัก สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราควบคุมได้ในปัจจุบัน เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดี อนาคตก็จะดีขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่เป็นการคิดแบบเป็นเหตุเป็นผล เมื่อเราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำงานอย่างตั้งใจ ดูแลสุขภาพ ดูแลจิตใจ ดูแลความสัมพันธ์ เรากำลังสร้างรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคต แม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เรารู้ว่าเราได้ทำในสิ่งที่ทำได้แล้ว นี่คือความหมายของการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่การเพิกเฉยต่ออนาคต แต่คือการเข้าใจว่าอนาคตที่ดีที่สุด คือผลจากปัจจุบันที่ดี และปัจจุบันที่ดี คือปัจจุบันที่เราอยู่กับมันอย่างมีสติ อย่างเต็มที่ โดยไม่มีความกลัวมาบดบัง เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความกลัวในอนาคตคืออะไร มันมาจากไหน และเราจะจัดการกับมันอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดคือ การนำความเข้าใจนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะความเข้าใจเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอ เราต้องฝึกฝน ต้องปฏิบัติจึงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ผมอยากเสนอแนวทางปฏิบัติที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังสามสิ่ง ที่เราสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อเลิกกลัวสิ่งที่ยังไม่ได้เกิดขึ้น และเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในปัจจุบัน สิ่งแรก ฝึกจับความคิดที่วิ่งไปอนาคตแล้วดึงมันกลับมาปัจจุบัน นี่คือหัวใจสำคัญของการฝึกสติ เริ่มต้นได้ง่าย ๆ โดยตั้งเวลาในแต่ละวันสักสิบนาที นั่งลงหลับตา แล้วสังเกตลมหายใจของตัวเอง หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้า หายใจออกรู้ว่าหายใจออก เมื่อใจวิ่งไปคิดเรื่องอื่น ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคต ให้ค่อยๆ ดึงมันกลับมาที่ลมหายใจอีกครั้ง ไม่ต้องโกรธตัวเอง ไม่ต้องหงุดหงิดที่ใจวิ่งไป แค่นำมันกลับมา ทำซ้ำไปเรื่อยๆ นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อของจิตใจให้อยู่กับปัจจุบัน เหมือนกับการออกกำลังกาย ยิ่งฝึกบ่อย กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงขึ้น สติของเราก็จะแข็งแรงขึ้นเช่นกัน เมื่อเราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะเริ่มสังเกตเห็นว่า ในชีวิตประจำวัน เมื่อใดก็ตามที่ใจเริ่มวิ่งไปกังวลเรื่องอนาคต เราจะจับมันได้ทัน เราจะสามารถหยุดแล้ว ดึงใจกลับมาที่ปัจจุบันได้ทันที โดยไม่ต้องนั่งสมาธิ แค่หายใจเข้าลึกๆสักสามครั้ง รู้สึกตัวกับลมหายใจ ก็จะกลับมาแล้ว สิ่งที่สองเขียนบันทึกความกังวลวิธีนี้ฟังดูง่าย แต่มีพลังมาก เมื่อเรารู้สึกกังวลเรื่องอนาคต ให้หยุด แล้วเขียนมันลงในสมุด เขียนว่าเรากลัวอะไร กังวลอะไร แล้วเขียนว่า วันนี้คือวันที่เท่าไหร่ หลังจากนั้นเก็บสมุดไว้ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปสัก สองสาม สัปดาห์ หรือ สองสาม เดือน ให้กลับมาเปิดอ่านดู เราจะพบว่า สิ่งที่เราเคยกลัวมากมายนั้น ส่วนใหญ่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง หรือดึงเกิดขึ้น ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด
การเห็นหลักฐานชัดเจนแบบนี้จะช่วยฝึกสมองของเราให้เลิกเชื่อความคิดที่กลัว โดยไม่มีเหตุผล นอกจากนี้ การเขียนยังช่วยให้เราเห็นรูปแบบของความกังวลของตัวเอง บางคนอาจจะกังวลเรื่องงานเป็นหลัก บางคนกังวลเรื่องความสัมพันธ์ บางคนกังวลเรื่องเงิน เมื่อเรารู้ของตัวเอง เราก็จะจัดการกับมันได้ง่ายขึ้น เราจะรู้ว่านี่คือความกังวลแบบเดิมๆ ที่มักจะไม่เกิดขึ้นจริง ก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันมากเกินเกินไป สิ่งที่สาม ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ทรงพลังที่สุด แทนที่จะใช้เวลาไปกับการกังวลว่า พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร ให้หันมาถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันควรทำอะไร แล้วทำมันอย่างตั้งใจเต็มที่ ถ้าเรากำลังทำงาน ก็ทำงานนั้นให้ดี ไม่ต้องคิดถึงโปรเจกต์เดือนหน้า แค่ทำงานที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด ถ้าเรากำลังอยู่กับครอบครัว ก็อยู่กับพวกเขาอย่างเต็มที่ ไม่ต้องคิดถึงงานที่ต้องทำพรุ่งนี้ แค่อยู่กับช่วงเวลานี้ ฟังพวกเขาอย่างตั้งใจ หัวเราะไปกับพวกเขา เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะพบว่า ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไป เราจะรู้สึกสงบขึ้น มีความสุขมากขึ้น และที่สำคัญ เราจะพบว่า งานที่เราทำก็มีคุณภาพขึ้น ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น ชีวิตก็ราบรื่นขึ้น ไม่ใช่เพราะเราวางแผนอนาคตได้สมบูรณ์แบบ แต่เพราะเราทำปัจจุบันให้ดี และปัจจุบันที่ดีนำไปสู่อนาคตที่ดี อย่าลืมว่าอนาคตยังไม่มาถึง สิ่งเดียวที่เรามีจริงๆ ก็คือ ปัจจุบันนี้ วินาทีนี้ ลมหายใจนี้ การกระทำนี้ เมื่อเราใช้ปัจจุบันที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อเราอยู่กับมันอย่างมีสติ อย่างเต็มที่ เราก็กำลังสร้างอนาคตที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้โดยไม่ต้องไปกลัวมันเลย ความกลัวในอนาคตไม่ได้ช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดีขึ้น มันแค่ทำให้เราทุกข์ไปเปล่า สิ่งที่ช่วยให้เราเตรียมตัวได้ดีที่สุดคือ การทำปัจจุบันให้ดี การใช้ชีวิตอย่างมีสติ และการเชื่อมั่นในตัวเองว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะรับมือกับมันได้ เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้ หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกตัวอยู่กับปัจจุบัน แล้วก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและไม่กลัว ก่อนที่เราจะจบเรื่องราววันนี้ ผมอยากให้เราหยุดแล้วมองชีวิตของเราในมุมที่กว้างขึ้น สักหน่อย เราใช้เวลาไปกับการกลัวอนาคตมามากแค่ไหน กี่วัน กี่เดือน กี่ปี ที่เราทุกข์กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ในขณะที่ปัจจุบันที่แสนสวยงามกำลังไหลผ่านไปทุกวินาที โดยที่เราไม่ได้อยู่กับมันเลยสักนิด ลองนึกภาพว่าวันหนึ่งเราจะแก่ เราจะนั่งมองย้อนกลับไปดูชีวิตที่ผ่านมา เราจะอยากให้เห็นอะไร เราจะเห็นว่าเราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ นั่งหัวเราะทำในสิ่งที่รัก อยู่กับคนที่รัก หรือเราจะเห็นว่าเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกังวล การกลัว การทุกข์ กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นทั้งที่ส่วนใหญ่แล้ว มันก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เวลาที่เรามีอยู่บนโลกนี้มีจำกัด ทุกวินาทีที่ผ่านไป มันไม่มีวันกลับมาอีก เมื่อเราเลือกที่จะใช้วินาทีนั้นไปกับความกลัว เราก็กำลังเสียโอกาส ที่จะใช้มันไปกับความสุข ไปกับความรัก ไปกับประสบการณ์ที่มีค่า นี่ไม่ใช่การขู่ให้กลัว แต่เป็นความจริงที่เราควรตระหนัก เพื่อให้เราตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ว่าจะใช้เวลาชีวิตที่มีค่านี้ไปกับอะไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อย่าไปตามหาอดีต อย่าไปคาดหวังอนาคต พระดำรัสนี้ชัดเจนมาก อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง สิ่งเดียวที่เรามีคือปัจจุบัน และปัจจุบันนี้เองที่เราควรอุทิศความสนใจ และพลังงานของเราให้กับมัน แต่การอยู่กับปัจจุบันไม่ได้หมายความว่า เราจะไม่คิดถึงอนาอนาคตเลย หรือไม่เตรียมตัวเลย มันหมายความว่าเราจะทำในสิ่งที่ควรทำในปัจจุบัน เพื่ออนาคตที่ดี โดยไม่ไปวิตกกังวลกับมัน เราวางแผน เราเตรียมตัว แต่เราไม่กลัว เราทำหน้าที่ของเราในวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็วางใจ การวางใจนี้ไม่ใช่การประมาท ไม่ใช่การนิ่งนอนใจ แต่เป็นความเข้าใจว่าเราได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้ว เราได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ส่วนที่เหลือเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ และไม่จำเป็นต้องควบคุม เราแค่ต้องเชื่อมั่นว่า เราจะรับมือกับมันได้เมื่อถึงเวลานั้น ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมอนาคตได้ทั้งหมด เพราะนั่นเป็นไปไม่ได้ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่การปล่อยวางความต้องการควบคุม และเรียนรู้ที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอย่างสงบและมีสติ เมื่อเราทำได้เช่นนี้ ความกลัวจะค่อยๆจางหายไป และเราจะพบกับความสงบที่แท้จริงภายในจิตใจ ผมอยากให้เราจดจำไว้ว่า ความกลัวในอนาคตไม่ได้ทำให้อนาคตดีขึ้น มันแค่ทำให้ปัจจุบันแย่ลง แต่การทำปัจจุบันให้ดีจะทำให้อนาอนาคตดีขึ้นจริงๆ นี่คือความจริงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก ดังนั้นจงเลิกกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น จงกลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจเข้า หายใจออก รู้สึกตัวอยู่กับช่วงเวลานี้ ทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างตั้งใจ รักคนที่อยู่ข้างๆอย่างเต็มที่ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ และไม่กลัวเพราะชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปกับความกลัวที่ไม่มีตัวตน เมื่อเราเลิกกลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราจะค้นพบว่าชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเรานั้น เต็มไปด้วยความสวยงาม เต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยโอกาส และเต็มไปด้วยความสุขที่เรามองไม่เห็นมาก่อน เพราะสายตาของเราถูกบดบังด้วยความกลัว วันนี้คือวันใหม่ วินาทีนี้คือโอกาสใหม่ จงเริ่มต้นใหม่ จงอยู่กับปัจจุบัน จงเลิกกลัว และจงมีความสุข ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่านลองหยุดนิ่งสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามใจตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันจริงๆ หรือยัง บางครั้ง ความกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น อาจไม่ต้องรีบกำจัดมัน แค่รู้เท่าทัน แล้วค่อยๆวางมันลงด้วยสติ เราก็จะได้คืนความสงบให้กับหัวใจของเราเอง และถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้ฉุกคิด หรือมีกำลังใจขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย อย่าลืมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ต่อให้คนรอบข้างนะครับ เพราะการส่งต่อความเข้าใจ ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำบุญเช่นกัน ขอบคุณที่ร่วมฟังและร่วมภาวนาใจไปกับเราในวันนี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปที่ ธรรมะ Station สถานีแห่งความสงบที่เปิดรับทุกเสียงของใจคุณ ธรรมะสวัสดี